เป็นแบบว่าผีในวงการบันเทิง
ว้าว
เป็นละครที่ทำการรีเมคมาหลายรอบ
อ่า
แล้วทุกรอบเขาเชื่อกันว่าจะมีอาถรรพ์จะมีคนเสียชีวิต
บอยากอ้วกกลัว <laughs> น่ากลัวนะมึงแต่ทีละคนน่ะ
โอ้อันนี้น่ากลัวจริง
อืม นางลอยปุ๊บผู้หญิงก็หยุดเราก็หันมาอ่าเราก็บอกว่า อันนั้นละเตียงกู อ๋อ
อุ้ยขนลุกจริงนะขนลุกจริง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการ
ตุ๊ดไน
ตุ๊ดไน ว้าวมากสำหรับวันนี้เรามาในธีม
ธีม อาชีพ
ที่เรารัก
ไม่ละค่ะ
อาชีพที่ฉันใฝ่ฝัน
อ่ะ นี้จริงๆอ่ะมันได้หลากหลายอาชีพมากเพราะหลายอาชีพใส่ชุดแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบพยาบาล
ได้เหรอ
พยาบาลคุณครูตำรวจเอ้า
ไม่ได้หรอเออได้หมด
เขาก็ใส่ชุดนี้กันไปหมด
อ่ะแต่จริงๆอ่ะวันนี้ใส่เออเป็น สาวคาราโอเกะไอ้
โอ้ยอยากเห็น
เป็นแบบว่าอยากเจอคนจริงใจอะไรอย่างเงี้ย
ไหน เออเลิศเลิศเลิศ
แม่อันนี้คืออาชีพที่แม่อยากทำจริงๆปะ
ใช่ไหม อยากทำจริงๆแต่ไม่มีโอกาสได้ท
เพราะว่า
เพราะว่า
ำร้องเพลงไม่เป็น
เหล้าเราก็ไม่ดื่ม
ใช่เราไม่ดื่มเราไม่มีโอกาสได้ทำงานจริงๆอะชอบอยากทำแบบนี้เพราะว่าได้อยู่ใกล้ชิดผู้ชาย
แต่ส่วนใหญ่ได้ผู้หญิง
เพราะ
ฟ้าผ่าฟ้าจะผ่านะ พระเจ้าจะลงโทษเธอนะ
ไม่เลิกกูชอบ
แรงอ่ะ
ฉันโดนเลยฉันโดนยิงร่วงเลยตั้งแต่แรก
โดนเลยมาถึงโดนเลยเริ่ม
คนแรกด้วย
เออ
เลย
เปิดคนแรก
ไม่เราต้องพูดก่อนนะว่ารายการของเราอ่ะเป็นการเล่าเรื่องผีแบบวาไรตี้แบบขบ
อืม
อ่า
เป็นรายการ
ขัน
ใช่
จริงๆตอนแรกอะคาดหวังว่าจะให้คนดูมาดูอะไรที่น่ากลัวแหละแต่ไปมาๆมัน
อืม ใช่ พอคนดูเห็นหน้าเราแล้วคนลุกหัวเราะไง
เอออย่าคาดหวังว่าเป็นรายการผีรายการถือว่ามานั่งทอล์ก
ใช่ถ้าต้องการแบบเรื่องสาระสาระอะไรเงี้ยไปฟังช่องอื่นได้เลยนะคะแล้วก็ช่องเราถ้าแบบ ต้องการที่แบบไม่ฟังแบบมีสาระก็มาฟังช่องของเราได้เลยค่ะ
แต่ก็มีสาระนะ
แต่ก็มีสาระค่ะ
โอ้หล่อนไม่มีคนเดียวหรือเปล่า
เออหรือเปล่า
ว้าวกูไม่น่าออกตัวเลย
สำหรับดิฉันวันนี้อาชีพที่ฉันใฝ่ฝันนั้นก็คือ
อย่า อุ้ย
จะอดหรืออิ่ม
อาชีพที่ฉันใฝ่ฝันนั่นก็คือสาวโรงงาน
เออเห็นปะ
หรอทำไมทำไมถึงฝันว่าอยากจะเป็นสาวโรงงาน
สมัยก่อนเราแม่ทำงานเป็นสาวโรงงานมาก่อน
อ่
อ่
แล้วทีนี้อุ้ย
า
า โหไปดราม่าเจ้า
ยังไงคนคนคนเหรอ
เออแม่แล้ว <laughs> แม่ก็ทำมาประมาณ ห้าหก ปีด้วยอาชีพนี้เราเลี้ยงเรามาตั้งแต่
อ๋อมีแม่เป็นต้นแบ
อ๋อแล้วแบบเลี้ยงเรามาตั้งแต่เด็กแต่อ้อนแต่อ่อนอะไรอย่างเงี้ยกับอาชีพนี้เราก็เลยรู้สึกว่าอยากลองไปทำอาชีพเป็นสาวโรงงานจัง feel เป็นแบบไหนแบบความลำบากเป็นสาวโรงงานที่เข้ากะเช้ากะดึกมันเป็นยังไงอุ้ยฉันรู้ดีปะโอ
บ เหมือน อื ม เออ้ถือว่าแม่เป็นแรงบันดาลใจในในวันนี
ใช่แม่เป็นแรงบันดาล้ใจ
แต่ก็ไม่ได้เป็นแม่อยู่ดี
เป็น
พ่อ
<laughs>
อีกแล้วตัวแม่แต่หน้าพ่อ
จริงเหรอ
ใช่
สงสาร
นี่ค่ะผมไม่ย่าหน้าพ่อปู่
โอ้ย
ยายคนนี้ก่อนยายนี้ก่อนยายนี้ก่อนอ่าไหนไหนเล่า
ค่ะ
อันนี้ล่ะ
สิ
แพทย์สนามสวย
เอ้ยทัศนา
ก็ไม่นะเออเออ
อ้าวนางมีพร้อมนะจ๊
ว้าย
นามีพร้อม
ะวันเนี้ย
อุ้ยเธอฉันขอดูหน่อยสิมันมีอะไรบ้าง
ๆอันนี้ไม่ ไม่ได้เอารักษาคนนะคะรักษาแบบว่าตัวเอง
ต้องกินนะยาเนี้ยเขาขาดไม่ได้เลยนะ
เพราะว่า
เสียงเขาอะบางที
อุ้ยยัง
อ่ะ
ทำไมต้องว่าน้องฉันด้วยอ่ะ
ตอนแรกก็ตกใจแบบว่า
ทำไมเสียงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออแต่นางก็บอกว่าเสียงเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อก็เลยต้องให้ยาแก้ไอ
ก็เลยต้องใช้ต้องพกยานี้ด้วย
เลยยา
ให้
เผื่อแบบ
จิบคอไปทุกๆวัน
เวลานางเปล่งเสียงแล้วเจ็บคอ
ยาธาตุมันเกี่ยวอะไรกับคออ่ะ
เอาไม่ใช่
โอ๊ย
แล้วก็เธอก็เชื่อนะเออใช่อยากอะไรก่อน
ไม่ไม่แล้วหล่อนน่ะไปโจมตีแม่นั่นว่า
อ๋อ
ฉันมีสาระ
เอา
อธิบายเป็นหมออธิบาย
อธิบายหน่อยเธออาชีพที่เธอใฝ่ฝันน่ะ
เพราะอะไรถึงอยากจะแต่งตัวแบบนี้มา
ส่งให้เคียว
ส่งเราไปทางคิมจองอึน ผู้นำเกาหลีเหนือนู่น
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
อ่า
แต่จริงๆคือ
เอา
อยากกินเขาเหรอ
ไม่ติด
ไม่ติด
หมายถึงทรงนั้นก็กินได้
เป็นไง
โซนันกินได้
อ๋อโอ้ยฉันสนใจเป็นแบบแอร์โฮสเตสเห็นไหมล่ะ
อ่าไป baby can you see ตึง
ไป
I feel เลย
I'm calling I gotta eat
ตึงตึงเด้อเด้อเด้อ
the better better
โอ้
อ้าว
พังแล้วหนึ่งแต่ดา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 ตันตัน
ทำลายล้างทุกอย่าง
โอ้ยใหญ่
เอา
โอ๊ย
ใหญ่ คนดูลืมว่าเป็นรายการผี
อืม
อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่าธีมนี้เป็นธีมอาชีพ
อ่า แบบอาชีพ
อ่า
หัวข้อนี้ของเราเป็นเรื่องอะไรคะ
เป็นแบบว่าผีในวงการบันเทิง
ว้าว
ในฐานะที่พวกเราอยู่ในวงการบันเทิง
ว้าว
อ๋อดิฉันอยู่พระเครื่องค่ะวงการพระเครื่อง
อ๋อเหรอ
อย่ามาเรา
เราถามแบบน้อง Zepee ดีกว่าในการแบบ
ซีพีดีกว่า
ว่า
วงการบันเทิงแบบตอนที่ไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยแบบเคยเจอ
ใช่
เคยมีประสบการณ์
ผีหรือเปล่า
ถ้าไปถ่ายละครอ่ะไม่ค่อยเจอเพราะว่าส่วนมากได้เล่นเป็นนางเอกได้เล่นละคร comedy ได้เล่นแบบละครแบบสวยๆไม่เคยเล่น
อ่า
อืม
ละครผีอะไรอย่างเงี้ยก็เราเราก็เลยไม่เคยได้ไปสัมผัส
ไม่ หนัง เน้นเป็นหนังเกรดดี
จูบที่อก
อ๋อก็ไม่ก็ไม่เคยมีประสบการณ์
ไม่ไม่เคยมีใช่ประสบการณ์ในเรื่องแต่อะอยากอยากเล่นหนังผีนะ Kandyzyanide
หนังผีอันนั้นไง แฮปปี้แลนด์อ่ะอันเนี้ย
ลัดดาแลนด์
เออ
แฮปปี้แลนด์หนู ลูก
อ๋อ
ไป
แฮปปี้แลนด์อ่ะที่เราไปกันอ่ะ
เราไปนวด
โอ๊ย
ในหัวมีแต่เรื่องนั้น
ในหัวไปเรื่องเรื่องนั้นอย่างเดียว
มันอยู่มันอยู่ในความทรงจำของนางไงอ่ะในฐานะที่น้องแคนดี้ก็อยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกันเคย
ใช่ยังไงก็ขอฝากนะคะละครมาตาลาดานะคะ on air ทุกวันจันทร์วันอังคารนะคะตอน
ได้เหรอ ได้เลยเหรออย่างนี้ได้เลยเหรอ
<laughs>
ได้เพราะฉันก็แสดงด้วยฝากด้วยนะคะ
อ่า ใช่
กลับ
มา
กลับมาเนาะขอกลับมาก่อนเนาะขอกลับมาก่อนเนาะล่าสุดอะมันมีละครเวทีที่ชื่อว่าพิศวาส
มาก่อนอ่ะ
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
อีกแล้ว
พิศวาสมันเป็นละครเวทีก็จริงในตอนนี้เนาะแต่จริงๆก่อนหน้านี้มันเป็นละครออนทางโทรทัศน์และมีหลากหลายเวอร์ชันรีเมคมาหลายรอบแล้วทุก
เออ อืม
อืม
รอบจะมีคนเสียชีวิต หนึ่งคนทางกองละครอะทีมงานอะจะต้องมีใครเสียชีวิตในในการทำละครเรื่องนี้หนึ่ง
อืม
อืม
คนทุกครั้งเหมือนครั้งแรกอะจะเป็นนางเอกเลยอะ
ไว้
ที่ที่เสียชีวิตอะเขาถ่ายไปแล้วออนไปแล้วแล้วปรากฏว่านางเอกท่านนั้นเสียชีวิตแล้วก็ต้องมี
เออ
cast ใหม่ที่เล่นเป็นคุณอุบลอะมาเล่นแทนตอนนั้นเลยอะ
อ๋อแสดงว่าอารมณ์เหมือนแบบเขาไม่เลือกคนนี้หรือเปล่า
อื ม
ไม่แน่ใจอันนี้ไม่ไม่ทราบเลยเพราะว่าเขาโครงเรื่องเป็นเรื่องจริงเนาะตามประวัติศาสตร์ไทยเขามีตำแหน่งที่เฝ้าสมบัติแบบนี้จริงๆอะไร
กลัว
อื
อย่างนี้ใช่
จริง
ม
แล้วก็พอกองที่สองถัดมาเนี่ยก็ มีทีมงานเสียชีวิตอะไรเงี้ยเขาเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์
แต่เรื่องเรื่องวงการบันเทิงเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบได้ยินมาเยอะเช่นเรื่องแม่นงแม่นาคอะไรอย่างงี้ใช่
อ่ะใช่ใช่
อ่
ไหมที่แบบว่า
ใช่
า
มันก็เยอะ
อาถรร
มันบอกว่าต้องไหว้
อาถรรพ์เยอะอยู่
พ์ต่างๆ
ก่อน
ใช่เนาะ
อืมเพราะการที่ไปเล่นละครในสิ่งที่เขามีตัวตนจริงๆอะเนาะเขาก็แบบสมมุติว่า
เออ
วันหนึ่งแคนดี้ได้มีโอกาสที่แบบมีคนมาเล่นเป็นบทแคนดี้เงี้ยถ้าเขาไม่สวยพอนะนี่คิดว่าแคนดี้ก็ไม่ยอม
ก็ต้องตามไปหลอกหลอนเขา
ใดๆ
<laughs>
<laughs> ทำไมเงียบอ่ะ
มันน่ากลัวนะมึงแต่ทีละคนน่
เออ
โอ้อันนี้น่ากลัว
ะ
นะ
อืม
จริง
ไม่แล้วก็ฉันก็เคยได้ยินเรื่องเล่านะที่แบบว่าตัวตัวจริงมาแฝง ตอนที่กำลังเล่นละครอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อื
อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องพิศวาสนะอาจจะเป็นแบบ
ม
เรื่องอื่น
เรื่องอื่นอะไรเงี้ยที่เขาแบบ มีตัวตนจริงเข้ามาแฝงแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนนี่ไงเหมือนเรื่องผีคนเป็นอะที่เขาบอกว่า
อ่ามันก็จะมีหนังใช่ใช่ใช่
มาดัดมืออะ
ใช่ใช่ใช่มันมีหนังเรื่องผีคนเป็นที่แบบว่า
อ๋อ
ต้องเหมือนนะ
พี่
เคยผีมาทางนี้
ชี้ไปทางนี้เลยเหรอพี่คน
ผีคนเป็น
ผีคนเป็นมาทางนี้ก็คือเหมือนว่านางรำตายไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอมีคนมาเล่นเป็นนางรำอ่ะ
เป็น พี่คนเป็น
อืม
เขาก็จะแฝงมาแสดงแทนอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆนี่ก็ตอนตอนทำการบ้านเนาะก็ไปแบบเจอเป็นแบบว่าเรื่องของเพลง
อืม
เพลง
ใช่เพลงของพี่ดาจิม
อืม
เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วทุกคนน่าจะเคยฟังชื่อเพลงว่า เจ็ดศูนย์สี่
ยังไม่เกิดเลยนี่โตมากับกามิกาเซ่เลยเจ็ด
โอ้โหอายุ สี่สิบแปด แล้ว
ฉันโตมากับโฟอีฟ
อ่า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 
อ่ามันเป็นแบบว่าเขาอะแต่งจาก
ดาจิม
คนในกองที่ไปเจอเรื่องจริงมาตอนไปออกคอนเสิร์ต คนที่เจอเขาเล่าว่าพอไปคอนเสิร์ตเสร็จอะไปพักโรงแรมโรงแรมหนึ่งซึ่งอยู่ข้างป่าช้า
ไง
อ่านางเข้าไปนางก็ไม่มีอะไรห้องมันก็เป็นแบบผนังเหลืองๆแต่ด้วยความเป็นโรงแรมแบบสองดาวอะเนาะก็ไม่ได้อะไรจนเดินเข้าไปอีกนิดนึงมันจะมีรูปผู้หญิงแปะอยู่แบบผู้หญิงแบบไม่ใช่แบบรูป
รูป
รูป mock up อย่างเงี้ยไม่ใช่แต่
ผู้หญิง
แต่เป็น
พี่สัญญาผู้ชายค่ะ
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
อ๋อเหรอ
แต่เป็นรูปแบบรูปคนจริงๆถูกถ่ายไว้อะแล้วแปะตรงหัวเตียง
เออ
ทีเนี้ยนางก็ นอนปกติแหละด้วยความเหนื่อยเนาะแล้วก็นางสลึมสลืออยู่แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำในห้องน้ำเปิดคือน้ำมันไหลแต่พื้นไม่เปียก
ฟิลิปคอปเปอร์ฟิลด์พูดผิดเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
มันมีใครแก้ถูก
ขอโทษค่ะ ตัดตัดออกไปเลยค่ะมุกนี้
อยากให้ทุกคนไปฟังเพลงก่อนเนาะแล้วก็
อะไรเพลงเป็นยังไง
ฟังฟังเรารายการเราไปด้วยอ่าแล้วทีเนี้ยไม่ได้อะไรด้วยความง่วงก็ปิดแล้วก็ไปนอนต่อแล้วสักพักก็เหมือนแบบว่ามีหัว
อ่าอ่าอ่า
หัวผู้หญิงอะโขกกำแพงข้างนอกอะ
อืม
อ่าซึ่งนางอะพักอยู่ชั้นเจ็ด แล้วโรงแรมไม่มีระเบียงก็โขกโขกนางก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็หลับต่อ
อุ้ย มุกเดิมๆอีกแล้วอ่ะ
กระเทยเป็นหอบหืดกันนะตอนนี้
สุด
อ่ะต่อ
ปุ๊บเหมือนผีแบบว่าโอ๊ยอีนี่ไม่แบบไม่รู้สักทีว่ามันเป็นผีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าก็ทีเนี้ยก็
เออเลิศเนาะ
เลิศไปฉันฉันฉันกลับบ้านไปแล้วเพราะว่าตั้งแต่เปิดน้ำแล้วไม่รู้เรื่องฉันกลับบ้านแล้วว่าฉันเป็นผี
โอ้ฉันกลับแล้วนะ
นางก็เลยแบบอารมณ์เหมือนแบบไปแบบว่าดึงผ้าห่มให้ตื่นก่อนอ่ะอ่ะทีเนี้ยพอตื่นแล้วก็หาแล้วว่าอะไรนักหนาจนมองไปดูกระจกที่เดิมอ่ะเป็นผู้หญิงลอยผ่านไปอย่างเงี้ย
อ่า เออ
นางลอยปุ๊บผู้หญิงก็หยุดแล้วก็หันมาอ่าแล้วก็บอกว่า อันนั้นเตียงกู อ๋อ
อุ้ยขนลุกจริงนะขนลุกจริงอ่ะ
ไม่โกนไม่รู้จักโกนเป็นผู้หญิงยังไง
บอกให้เลเซอร์ก็ไม่เลเซอร์
ปกป้องมลภาวะ
ต่อต่อเธอให้เกียรติดาจิมก่อน
อ๋อ
อ่ะเตียงกู
จริงๆอยากให้ฟังเพลงก่อนแล้วเล่าให้ฟังอ่ะ
เตียงกูเขาเอามาจากเพลงเหรอ
ใช่ไม่หมายถึงว่าเขาเจอเรื่องจริงแล้วเขาไปแต่งเพลงแล้วก็มีเพลงจริงๆชื่อว่าเจ็ดศูนย์สี่
อ๋อเหรอ ก็คือเลขห้อง
เลขห้องอ้าว
อืม
นี่เตียงกู
ไม่แล้วก็แบบว่าอีพอเนี้ยเตียงกูแล้วก็เหมือนวาร์ปเข้ามา
อ่า
อ่ามาคอมแล้วคือเพลงก็ตัดจบไปอย่างนี้
มาคร่อมด้วยท่าไหน รายการผีรายการผี
ก็ฉันจะทำให้พวกเราเห็นภาพไงว่าแบบเออคอมยังไง
อ๋อเหรอ
ฉันอยากเห็นตอนผีหัวโขกอะ example ได้ไหม
ผนังโค้งนะ
เพราะว่า
โค
ผนัง
หนัง
มาหลัง
ฮัลโหล
อันนี้โขกอย่าง
โอเค
โอเค
อื่น
นั่นแหละแล้วเพลงเขาตัดจบไปตรงนั้นแล้วพอพอถามอะไรเงี้ยเขาก็เล่าถึงแค่นี้
อ๋อหมายถึงเขาเอาแรงบันดาลใจที่เจอผีมาแต่งเป็นเพลง
ใช่ แต่ฟังฟังอีกฟังกี่รอบก็กลัวเพลงเนี้ย
เหมือนเพลงคุณเอนรินทร์ ก็มีมีแบบแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงที่น่ากลัวเหมือนกัน
ใช่เรื่องว่า
เคยได้ยินไหมเพื่อนกระเทยไม่เคยทิ้งกันเห็นไหม ก็จะมีจะเป็นเรื่องผีจะเป็นเรื่องน่ากลัวเหมือนกัน
มีต่อไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะ
<laughs>
เคยเคยได้ยินมาเนี่ยพอพอเรื่องเพลงเพลงนี้มาอีก
พอคิด
อืม
ทีปุ๊บคิดออก
คิดออก
คิดออกแต่ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่จริงนะพิสูจน์ได้หรือพิสูจน์ไม่ได้ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินเรื่องนี้มาหรือเปล่าตอนฉันอยู่มัธยมเนาะมันมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งเพลงอะไรวะที่มันเถียงกันว่ามีแบบเสียงผู้หญิงที่
อ่าอ่าอ่า
อ่
เข้ามาร้องด้วยใช่
อ่า
า
ไหมแล้วก็เราก็มาถก
ถกเถียงกัน
มาถกเถียงกันว่าแบบ เสียงมันมายังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวมาอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ย เรา
แล้วก็มีรายรายการวิทยุด้วยเนาะที่ที่เคยมีเสียงปริศนา
เออ อืม
แบบเหมือนเล่าเรื่องเข้ามาด้วยอะ
โทรเข้ามา
จำไม่ได้ว่ารายการอะไรนะแต่ว่าเหมือนเขากำลังเล่าอยู่แล้วอยู่ๆก็มีเสียงผู้หญิงแบบแบบไม่ได้ไม่แบบไม่ได้ไม่ให้ไปหรืออะไรก็ตามแบบตะโกนเข้ามาในใน
หรอ
คลื่นวิทยุอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องเรื่องเล่าของดีเจที่เชียงใหม่ก็มีเหมือนกันเขาจัดวิทยุรายการวิทยุอยู่แล้วเหมือนแบบคนที่เสียชีวิตอะ
อ่า
อืม
โทรโทรเข้ามาแบบช่วยด้วยช่วยด้วยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเสียน่าเสียดายมากที่เคยไปหาข้อมูลมาแล้วแต่มันไม่มีเขาเรียก
หืม
มี record ไว้
ว่ามันไม่มี record ไว้แต่ว่าแม่ดิฉันนะก็เคยเล่าให้ฟังว่าเออมันเคยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข่าวดังจริงๆว่าเหมือนคนที่เสียชีวิตที่ดอยสะเก็ดอะ
เออ
เหมือนโทรเข้ามาในรายการอะไรอย่างเงี้ย
เออ น่ากลัวอยู่
ฉันรู้สึกฉันกลัวไปตอนนี้มึง
กลัวเรื่องอะไร
เป็นขนลุกแบบรู้สึกแบบเป็นขนลุกอยู่ตลอดเวลา
เราปวดขี้หรือเปล่า
คือฉันแต่งตัวโป๊ไปเหรอ
ก็ไม่โปไม่โปฉันโปกว่า
ทุกชุดเธอก็โป๊หมดนั่นแหละ
วาย
ว้ามึงดูคนนู้นก่อนนู่น
ปัง
อันนี้อาชีพเขาเป็น
อ๋อ
โอเค
อาชีพเขา
อาชีพ
อ่ะสำหรับใครจริงๆอ่ะเราอาจจะเล่าเรื่องนี้ได้ไม่ได้ไม่ดีนักเนาะเพราะว่าพวกเราอ่ะ
เพราะว่า
ใช่
อยู่ในวงการแบบ มวยปล้ำ <laughs> ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง
นี่ไงวงการพระเครื่อง
มวยยู เอฟ ซ
นั่นแหละ
พระเครื่อง
ี
สำหรับใครที่มีเรื่องเล่าเนาะที่เกี่ยวกับเอ่อผีในวงการบันเทิงที่คิดออกจริงๆอะมันมีห่ลายประเทศแหละที่เหมือนแบบโฆษณาที่ไต้หวันอะไรเงี้ยก็เคยมีเด็กปริศนามาปรากฏตัว
ใช ใช่
อ๋อเออ
ในโฆษณาอะไรก็มีถ้าใครอยากจะ
ที่เขามีเจ็ดคนแล้วมาโผล่มาแปดคน
ใช
ใ
น่ะ
่
ดๆสำหรับใครที่มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับผีในวงการบันเทิงอะไรก็สามารถ
หรือประสบการณ์ที่เคยเจอผีมา
ส่งเข้ามาได้อาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องวงการบันเทิงก็ได้ล้อมกรอบไปอาจจะ
ใช่
ใช
มี่เรื่องผีอะไรเกิดขึ้นก็ เล่าให้กันฟังหน่อย
ใช่เราจะได้คิดธีมถูกด้วยว่าเออธีมวันนี้เราจะต้องทำอะไรจะได้แบบมีงานทำด้วย
อืม ก็มาติดตามแล้วก็มาส่งเรื่องราวกันได้ที่ทุกช่องทางเลยค่ะก็คือ
ของ
เฟซ
จุด
Twitter
บุ๊ก
ใน
Facebook ไอ จี Instagram มีทุกอย่างเลยเพียงแค่ search คำว่าตุ๊ดไนท์
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเผื่อถ้าเรามาปุ๊บเราจะได้เอ้ยมาดูแล้วตุ๊ดได้มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้
เอ
ใช
ย
อ
สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ
่
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ฮะ
ซึ่งหัวข้อของเราก็ต้องเกี่ยวข้องกับความเป็นแม่มด
อ้า
ก็คือ
อืม
ว
เครื่องรางของขลัง
เป็นยันเหมือนพ่อให้มาใช่แล้วล่าสุดตอนอยู่ที่พักมีเพื่อนมาหาแล้วเขาบอกว่าเห็นอะเปิดเข้าไปแล้วเห็นแบบเท้ายักษ์เลย
เป็นยันยักษ์อ๋อ พี่สาวก็เข้าเข้ามาในห้องนอนของเราแล้วก็ถามว่า เอ๊ะนี่เอา อะไรเข้ามาในบ้านหรือเปล่าเห็นเด็กผู้หญิงตัวสีดำนั่งยิ้มแล้วก็ฟันคมอยู่
อืม
ว้ายเหมือนตอนแรกที่พี่สาว
เหมือนในฝันเลย
ฝันใช่
ฝัน